อันนี้เป็นแม่น้ำลำตะคอง ซึ่งเป็นสายเลือดเส้นใหญ่ของนครราชสีมา น้ำอันนี้จะไหลไป ทำน้ำพระไหลลงสู่ เขื่อนลำตะคอง เสร็จแล้วเขาก็จะเอาน้ำจากเขื่อนลำตะคองนี่ไปประกอบเรื่องเกษตรกรรม โรงงาน รวมทั้งเอาไปทำน้ำประปา น้ำประปาเทศบาลนครนครราชสีมา ปรากฏว่าบ้านนี้ เรามาเยี่ยมชมลำตะคอง น้ำเยอะแยะเลยนะครับกำลังไหลเข้าสู่ ตัวเขื่อน เดี๋ยวเราต้องสืบถาม กับผู้ที่รู้ว่า น้ำเนี่ยมันจะไหลไปทางไหนเชิญครับ ลองสืบถามผู้ที่รู้ ว่าน้ำ
ถ้าตอนน้ำมากคักแล้วคักเนาะ
ครับว่าน้ำมันนี่มันจะไหลไปทางไหนขอเชิญครับผมมาเจอผู้รู้
โอ้นี่
ผู้สังเกตการณ์อยู่
เดินสัมภาษณ์เลยเนี่ย
สวัสดีครับ ครับผม กำปั่น บ้านแท่นมีโอกาสมาเยี่ยม
มาอยู่นี่ดู
นานน้ำ ทำไมถึงเรียกว่านานน้ำ
ต้องถามผู้กองทาง
ตรงนี้มันเป็นนานเป็นนานใช่ไหม
ครับ อันนี้เป็นน้ำนะครับ
เป็น
ก็น้ำนี่มันมาจากเขาใหญ่นั่นแหละ
เขาใหญ่
มันตกในสุวรรณ
บัดนี้มันสิไหลไปลงเขื่อนลำตะคอง
ลำคลอง
อ๋อ
อันนี้คลองลำตะคอง
<coughs> เมื่อที่ปีที่น้ำท่วมโคราชนี่อันนี้มันสูงบ่
ข้างบนนี่ครับ
โอ้ถึงข้างบนนี่
ครับ ข้างบนนี่ท่วมถึงบันไดคันที่
แล้วไหลแรงไหมตอนนั้นช่วงนั้น อันนี้ถือว่าธรรมดาใช่ไหมที่มันมีอยู่แค่นี้
ครับเมื่อวานมันขึ้นถึง ครึ่งเล็กนะ
โอ้ขึงเล็กนี่
ตอนแรกนะ
โอ้แสดงว่าน้ำไหล เขาเขื่อนลำตะคองเยอะนี่เนาะ
ยังพอเยอะครับยังพอเยอะ
แน่
ทุกปีมันจะท่วมหลอดไฟ
หลอดไฟอันหอยอยู่นี่
ครับ เราก็จะท่วมถึงข้างบนครับ
โอ้
ถึงข้างบนเกือบท่วมมิดนี่เป็นท่วมเกือบมิด
โอ้โหทีนี้ถ้าน้ำเยอะๆข้างล่างนี่ก็ใช้งาน
บ่ได้
เนาะบ่ได้ เอานี่ครับนี่คือ ลำตะคอง
ลำตะคอง
นี่ขนาดผมไม่เห็นนี่ยังตกใจแล้วนะนี่
ปกติน้ำจะไหล
น้ำเยอะด้วยนี่
ขึ้นต้น
โอ้
ถึงงามพอดีถึงงาม
โอ้เนาะ
ถึงงามต้นเอาถึงงามต้นนี้งามบนนี่ก็งามล่าง
ถึงงามบนนี่งามบนนี่
สีก็ไม่ท่วม สีก็ไม่ท่วมถึงงาม
แสดงว่า
ปกติมันก็จะเลยจะขึ้นงามล่างถึงลงมันจะแตก
ก็แสดงว่าปีนี้น้ำ
น้ำมันบ่มาก
เยอะมากๆคาดว่าเดือนตุลาเยอะไหมส่วนมากมันจะมากเดือนไหน
เดือนนี้ก็เดือนหน้าจะขึ้นประมาณ 3
เดือนนี้ก็เดือนกันยาก็เดือนตุลา
ไม่ขึ้น3 ครั้งเดือนนี้
ถ้าฝนตกเขาใหญ่ๆจริง ที่ฝนตกที่เขาใหญ่มากๆในน้ำก็นี่เราจะสังเกตดูได้เลยไหมว่ามันจะกินหลักหรือว่ามัน
วันนี้มันใสกว่าเมื่อวานเมื่อวานมันจะเป็น เมื่อวานมันข้นมันจะเรียกชงกาแฟไปชงไม่กล้าเรียน
อ๋อ โอ้แสดง
น้ำจะลง วันนี้น้ำก็ เมื่อวานน้ำมันข้นมาก
ครับ
ข้นจนเนี่ยดูดินที่อยู่ข้างบน เมื่อวานน้ำสีเข้มกว่านี้สีมันก็ ทาใส่โนบุญ
แล้วก็น้ำเชี่ยวอย่างนี้นี่มีใครหาปลาหาได้ไหม
มีแต่ผม
ได้ปลาอะไรบ้าง
อาทิตย์ก่อนนี่ที่ปรากฏตกปรากฏตกเบ็ด
ตกเบ็ดนี่ กลางมองกลางอะไรมีไหม
กลางนู้นกลางกับบันไดนี่แหละแต่ที่มีพวกปลาสร้อยปลากระบอก
โอ้โห
ก็ได้นะที่
ตามริมฝั่งเลยใช่ไหมตามยาว
นี่บันไดตรงบันไดเลย
นะ หรือกลางตัดลำเลย
ไม่ได้ดูมันว่าปลาปวด
โอ้
ปลามันขึ้นมามันโดดที่มันสูงกว่าขามันก็โดด
ตอนนี้มีกลางมองกลางอะไรแบบนั้นนี่
ปลาอันนี้มัน กลางก็กลางไว้ตรงเนี้ยตรงบันไดนี่เลยเอาแค่นี้แค่นี้เอง
โอ้ตรงใบ
นู่นทำไมที่เราที่ลงไปเมื่อกี้นู่น
โอ้ที่ลงไปแล้วที่นี่
วันมันก็ได้20 30ตัวอยู่
คือ เว้นแกไม่กลางไงได้ปลาแน่นอน โอ้
ไป
แสดงว่าอยู่แถวเนี่ยอาหารเรื่องปลาไม่อด
หน้าแรงน้ำ
ยอมมีตะเกียบผัดลงนี่ไหมเนี่ย นี่ปรากฏมี
มีแต่ตัวเหี้ย มีแต่ตัวเหี้ย
ตัว
ตัวขวด
เจ้าตะกวด
หน้าแรงเนี่ยบางที
เยอะไหมเยอะไหม
มีก็เยอะอยู่บางทีคนก็ยืนกันได้ ลงไปก็ตัว
ตัวสร้อยโอตัวใหญ่
ใสอะไรแบบนั้น